แผน PDP คืออะไร ปัจจุบันเราใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทุกอุปกรณ์ล้วนต้องอาศัยพลังงานจากไฟฟ้าทั้งสิ้น นอกจากนี้ไฟฟ้ายังมีความสำคัญต่อธุรกิจบริการและอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ภาครัฐต้องวางแผนจัดหาไฟฟ้าให้เพียงพอต่อการใช้งาน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพื่อให้คนไทยได้มีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอ และรองรับการเติบโตของประเทศได้อย่างยั่งยืน แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย Power Development Plan หรือ PDP เป็นแผนแม่บทในการจัดหาไฟฟ้าของประเทศระยะยาว เพื่อให้ครอบคลุมระยะเวลาการจัดหาและเพิ่มโรงไฟฟ้าในระบบ การจัดทำแผน PDP มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน สามารถจัดหาไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนรองรับการขับเคลื่อนและการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศ ทั้งนี้การวางแผนจัดหาไฟฟ้าในแผน PDP ไม่ได้หมายถึงการสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการจัดหาไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน การจัดซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ และการวางแผนระบบส่งไฟฟ้าเพื่อให้สามารถส่งจ่ายไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าไปยังผู้ใช้ไฟฟ้าด้วย สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน เราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน